รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุพรรณนามดี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไชยวานนนลือชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไชยวานโนนลือชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล จำนวน สามสิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หกสิบเก้า คน ปัจจุบันมีจำนวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบ คน ในโอกาสนี้ขอนำเสนอแผนการปฏิบัติงาน และบริหารการจัดการสถานศึกษา ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง นวัตกรรมและนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา นวัตกรรม การจัดการเรียนการสอน โดยวิธีการเรียนการสอนสามารถให้เด็กนักเรียนมีการเรียนรู้โดยใช้ครัวเรือนเป็นฐาน หรือปลูกฝังให้พ่อแม่มีส่วนร่วม เน้นประเด็นสำคัญในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน วิธีการดำเนินการ หนึ่ง สำรวจความต้องการของผู้ปกครอง และตัวนักเรียน มีความต้องการเรียนรู้เรื่องใด วิชาอะไร หรืออาชีพที่ต้องการในอนาคต ทักษะในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน สอง ให้คำแนะนำ หรือเสนอแนะเพิ่มเติม และชี้แนะในการศึกษาค้นคว้า จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น Google YouTube หรือจากผู้รู้ในชุมชน เป็นต้น สาม จัดการเรียนรู้ตามความต้องการของนักเรียน และผู้ปกครองของนักเรียน โดยให้ครู และผู้ปกครองนักเรียน วางแผนร่วมกันในการจัดการเรียนการสอนของเด็กนักเรียน สี่ นิเทศ ติดตาม ผลการเรียนการสอนของเด็กนักเรียน ห้า สรุปผลการศึกษาค้นคว้าการเรียนรู้ หก วัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ เจ็ด นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กนักเรียน ครอบครัว และชุมชนต่อไป นโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง ปรับทัศนคติของครูในการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์ต่างๆ ให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง เช่น ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง สร้างทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งคณะครู นักเรียน และผู้ปกครองนักเรียน สาม จัดการเรียนการสอนร่วมกับผู้ปกครองของนักเรียน โดยใช้นวัตกรรมการเรียนการสอน โดยวิธีการเรียนการสอน ที่สามารถให้เด็กนักเรียน มีการเรียนรู้โดยใช้ครัวเรือนเป็นฐาน สอง การบริหารจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา และนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งเสริม สนับสนุน ให้คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การเรียนการสอนรูปแบบ on hand โดยนำใบงาน แบบฝึกทักษะการเรียนรู้ต่างๆ หนังสือเรียน แบบฝึกหัดในรายวิชาต่างๆ การทำใบงาน การเรียนรู้ร่วมกับผู้ปกครอง การนิเทศ ติดตาม ข้อเสนอแนะการเรียนการสอนของครู นักเรียน และผู้ปกครอง สอง การเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Google Meet Google Classroom YouTube และคลิปวิดีโอ และการค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต โดยใช้โปรแกรม School Care ช่วยในการจัดการเรียนการสอน และติดตามนักเรียน รวมทั้งผู้ปกครองเข้าร่วมติดตามการเรียนรู้ของนักเรียนได้ สาม การเรียนการสอนรูปแบบ On Demand คณะครูได้จัดทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอนวิชาต่างๆ และนำไปดาวน์โหลดลง YouTube เพื่อให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม สาม การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา อาคารสถานที่ อาคารประกอบ หนึ่ง พัฒนาและปรับปรุงอาคารสถานที่ อาคารประกอบ ให้เหมาะแก่การเรียนรู้ ดูสะอาด สวยงาม มีความปลอดภัย สอง พัฒนาและตกแต่งห้องเรียน ที่มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้า แหล่งแสดงผลงานของนักเรียน สาม จัดทำที่เก็บขยะและแยกขยะ เตรียมความพร้อมในการเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ สี่ รักษาสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียน ให้สวยงาม ร่มรื่น เหมาะสม และเป็นที่ประทับใจแก่ผู้มาเยือน ห้า เป็นสถานที่ให้หน่วยบริการออกฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของอำเภอพิบูลรักษ์ สี่ การบริหารจัดการและการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ยึดหลักการบริหารจัดการ โดยให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการพิจารณา แสดงความคิดเห็น นำเสนอแนวทางตามความต้องการความสนใจของแต่ละคน โดยผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมจะให้ความร่วมมือ สนับสนุนในการพัฒนาทักษะความรู้ การอบรม การค้นคว้า แสวงหาความรู้ต่อไป ห้า การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ เป็นผู้ที่ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา จากการอ่าน การค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต เข้ารับการอบรม ประชุมสัมมนา เมื่อมีโอกาส เป็นประจำทุกครั้ง ศึกษาเรียนรู้จากผู้รู้ และผู้มีประสบการณ์ เฉพาะด้านตามความต้องการ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อวิชาชีพครู มีคุณธรรม จริยธรรม และมีจรรยาบรรณต่อวิชาชีพครูเป็นอย่างยิ่ง
โรงเรียนบ้านchaiwannonluechai ได้ดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติงาน และบริหารจัดการสถานศึกษา จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ในทุกๆด้าน โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากรทุกๆฝ่าย ทำให้โรงเรียนสามารถขับเคลื่อน และพัฒนางานตามแผนงานที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ และทางโรงเรียนบ้านchaiwannonluechai จะปรับปรุงพัฒนาเสริมสร้าง เพื่อพัฒนาโรงเรียน พัฒนานักเรียน และพัฒนาการศึกษาสืบต่อไป